ครับก็ อันดับถัดไปนะครับจะพูดเกี่ยวกับตำแหน่งที่พบบ่อยของโรคหลอดเลือดสมอง
ค่ะ อืม
นะครับ นะครับโอเค โดยตำแหน่งที่พบบ่อยนะครับเดี๋ยวจะขอแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ อันดับแรกนะครับคือตำแหน่งแบ่งตามตำแหน่งของเนื้อสมองนะครับ
ค่ะ
อีกอันนึงคือแบ่งตามตำแหน่งของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองส่วนนั้นๆนะครับ
อืม
ก็ถ้าเกิดเราแบ่งตามเนื้อสมองเนี่ยครับมันจะแบ่งทั้งหมดหกส่วน
ค่ะ
หลักๆเลยนะครับอันดับแรกคือสมองใหญ่ส่วนหน้านะครับอันที่สองสมองใหญ่ส่วนด้านข้างอันดับที่สามสมองใหญ่ส่วนขมับ อันดับที่สี่สมองใหญ่ส่วนท้ายทอย อันดับห้าตัวแกนสมองแล้วก็อันสุดท้ายคือตัวสมองเล็ก
ค่ะ
นะครับ การทำงานของสมองแต่ละส่วนจะแตกต่างกันออกไป
อืม
นะครับ ก็ สมองใหญ่ส่วนทางด้านหน้านะครับจะควบคุมเกี่ยวกับ การเคลื่อนไหวเป็นส่วนใหญ่เนาะโดยสมองทางด้านซ้ายจะควบคุมกล้ามเนื้อแล้วก็การเคลื่อนไหวทางด้านขวาเพราะฉะนั้นเวลาเราเกิด
อืม
ความผิดปกติหรือว่าความเสียหายที่สมองทางด้านซ้ายกล้ามเนื้อ
อืม
ทางด้านขวาก็จะอ่อนแรง
โอเค
นะครับแล้วก็ถ้าไปโดนส่วนที่ควบคุมเกี่ยวกับการพูดก็ทำให้คนไข้ไม่สามารถแบบพูดสื่อสารออกมาได้นะครับถึงแม้ว่าคนไข้จะเข้าใจแต่ก็ไม่สามารถพูดออกมาได้เนาะ
ค่ะ อืม
อันดับถัดไปนะครับคือสมองใหญ่ส่วนทางด้านข้างนะครับสมองใหญ่ส่วนทางด้านข้างจะควบคุมเกี่ยวกับ การรู้สัมผัสนะครับไม่ว่าจะเป็นการจับหรือว่าการรู้สัมผัสความร้อนความเย็นหรือว่าความเจ็บปวดนะครับ
อืม
อืมก็ถ้าเกิดว่าสมองส่วนนี้เสียหายไปนะครับจะทำให้การรับรู้สัมผัสพวกนี้ หายไปด้วยเนาะก็จะไม่รู้ว่าตอนนี้อากาศหนาวสัมผัสที่เราโดนร้อนเย็นยังไง
อืม
นะครับ แล้วก็จะทำให้คนไข้รู้สึกเหมือนมีอาการชาอยู่ตลอดเวลาที่บริเวณแขนหรือขา นะครับ อันดับที่สามคือสมองใหญ่ส่วนขมับนะครับสมองใหญ่ส่วนขมับจะทำหน้าที่หลักๆเลยนะครับใน เกี่ยวกับความจำ
ค่ะ
เนาะแล้วก็เป็นการแปลผลเนาะเสียงที่เราได้ยินเนี่ยครับเป็นภาษาให้เราเข้าใจนะครับถ้าเกิดว่าสมองส่วนนี้มีปัญหา เราจะไม่สามารถแปลภาษาที่เราเคยเข้าใจได้ว่า คำคำนั้นนะครับแปลว่าอะไรหรือว่าประโยคนั้นแปลว่าอะไรเนาะแล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับความทรงจำด้วยนะครับ
อืม อืม
อืมต่อไปคือสมองใหญ่ส่วนท้ายทอยนะครับสมองใหญ่ส่วนท้ายทอยจะควบคุมเกี่ยวกับ การมองเห็นนะครับจะรับภาพจากตาที่มองเห็นเนี่ยครับเข้ามาในสมองเพื่อแปลผลแล้วก็ ส่งออกไปนะครับแปลภาพออกไปแต่ถ้าเกิดว่าส่วนนี้มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับน้องเตย จะทำให้ภาพที่เราเห็นเนี่ยครับมันไม่เต็มจอเนาะเหมือนเราเห็นอาจจะแค่ซีกเดียว
อืม ค่ะ
นะครับเหมือนตาบอดไปครึ่งหนึ่ง
โอ้โห
อ่านะครับแล้วก็ต่อไปคือตัวแกนสมองนะครับตัวแกนสมองจะเห็นว่ามันเป็นส่วนเล็กๆที่อยู่ทางด้านล่างนะครับสีส้มๆเนาะ ไอตัวแกนสมองเนี่ยครับเป็นเหมือนกับเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ รับกระแสประสาทระหว่างตัวสมองทางด้านบนกับตัวไขสันหลังทางด้านล่างนะครับ
อืม
นอกจากนี้ก็จะเป็นตัวที่ควบคุมเกี่ยวกับการทำงานของเส้นประสาทสมองทั้ง สิบสอง คู่ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าสมองส่วนนี้เสียหายไป ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการควบคุมร่างกายทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินการเคลื่อนไหวต่างๆ
อืม
อาจจะมีอาการเซเวียนศีรษะร่วมด้วยนะครับ
อืม
อันสุดท้ายก็คือตัวสมองเล็ก นะครับ ตัวสมองเล็กอยู่ทางด้านหลังนะครับ ส่วนนี้จะไม่มีหน้าที่เกี่ยวกับ การ ทำงานของกล้ามเนื้อ เช่นพวกกำลังกล้ามเนื้อ แต่ว่าเป็นสมองที่เหมือนกับเป็นศูนย์กลางอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ทุกส่วนเนี่ยครับทำงานประสานสัมพันธ์กันได้นะครับ
อืม
ถ้าเกิดส่วนนี้เสียหายไปจะทำให้คนไข้ไม่สามารถทรงตัวได้นะครับ การทำงานประสานสัมพันธ์กันของแต่ละส่วนของสมองก็จะขาดหายไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสมองทุกส่วนมีความสำคัญหมดเลย นะครับ อันดับต่อไปนะครับ เราจะไปดูการแบ่งตามตัวหลอดเลือดสมองนะครับ ผมขอแบ่งเป็น สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือ anterior cerebral artery หรือเรียกว่า เอ ซี เอ นะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านหน้านะครับของเนื้อสมองนะครับ อีกอันนึงคือตัว middle cerebral artery หรือว่า เอ็ม ซี เอ นะครับ จะอยู่ทางตรงกลางๆนะครับ แล้วก็ตัว พี ซี เอ หรือว่า posterior cerebral artery นะครับ จะอยู่อยู่ทางด้านหลังนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันเลี้ยงบริเวณไหนบ้างนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูรูปภาพตัดขวางสมองของเรารูปนี้นะครับ จะเห็นว่าตัว เอ ซี เอ เนี่ยครับมันจะอยู่บริเวณแกนกลางของสมองเลยนะครับ เนาะแล้วก็ตัว เอ็ม ซี เอ จะอยู่ทางด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัว พี ซี เอ คือจะอยู่ทางด้านหลังของสมองเลยนะครับ
อืม
อืม ทีนี้รูปถัดไปเราจะเห็นว่าตัว เอ ซี เอ จะเลี้ยงบริเวณทางด้านในทั้งหมดเลย ก็คือรูปทางขวาเนาะที่เป็นสีเหลืองๆนะครับ จะอยู่ทางแกนกลางเนาะ สีแดงจะเลี้ยงบริเวณทางด้านข้างของสมองนะครับ ตัว เอ็ม ซี เอ นะครับ อันสุดท้ายคือ พี ซี เอ จะอยู่บริเวณทางด้านหลังของสมองของเรา
ค่ะ
นะครับ ทีนี้ เราจะมาดูว่าถ้าเกิดเราตัดสมองออกมา ตัดขวางออกมาแล้ว เราจะเห็นว่า ตัวในแกนกลางครับ เราจะเห็นรูปเท้าใช่ไหมครับน้องเตย
ค่ะ
รูปเท้าเราจะเห็นว่าไอตัวแกนกลางอ่ะมันควบคุมเกี่ยวกับการทำงานของขาเท้าซะส่วนใหญ่
อืม
เนาะแล้วก็พอออกมาทางด้านข้างเรื่อยๆ ก็จะเป็นการควบคุมเกี่ยวกับไหล่ศอก มือ นิ้ว เป็นหน้าผากปากลิ้นต่อไปนะครับ อืม ทีนี้เราจะมาดูกันแต่ละหลอดเลือดแล้วว่า ถ้าเกิดว่าส่วนนั้นเสียหายไปอะครับ มันจะเกิดผลอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับ อันดับแรกตัว เอ ซี เอ นะครับ เอ ซี เอ จะเลี้ยงบริเวณ ส่วนทางด้านในเนาะของสมอง ซึ่งประกอบไปด้วยสมองใหญ่ส่วนหน้าอยู่ทางด้านในนะครับ สมองใหญ่ส่วนทางด้านข้างนะครับ จะอยู่ทางด้านในเหมือนกันนะครับ สมองใหญ่ส่วนขมับ ตัว basal ganglia internal capsule แล้วก็ทาลามัสซึ่งไอ้สามส่วนข้างล่างที่เป็นภาษาอังกฤษเมื่อกี้ครับ มันจะอยู่ทางด้านในของสมองเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเส้นเลือดสมองเส้นนี้มีปัญหานะครับ
ค่ะ
จะผลยังไงกับคนไข้บ้างนะครับ อันดับแรกจะทำให้ ปฏิกิริยาการตอบสนองในการกำมือเนี่ยครับหายไปเนาะ
อืม
อันดับที่สองคือจะมีปัญหาเกี่ยวกับการกั้นปัสสาวะ นะครับ ต่อไปคือจะมีปัญหาเกี่ยวกับการควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกายก็คือจะมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับนอกจากนั้นก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการรับความรู้สึกนะครับอาจจะมีอาการชาได้ซึ่งในสมองส่วนนี้ครับจะพบว่าคนไข้จะมีการอ่อนแรงหรือการชาที่บริเวณขามากกว่าที่แขนนะครับ
ค่ะ อืม
นอกจากนี้ จะพบว่าคนไข้นะครับจะไม่สามารถรับรู้การสัมผัสได้นะครับอย่างตัวอย่างก็คือคนไข้หยิบหยิบกล้วยขึ้นมานะครับกล้วยถ้าเกิดเราจับแล้วเรารู้รู้เลยว่าอันนี้คือกล้วยใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาสมองส่วนเนี้ยเราจับ
ค่ะ
มันคือกล้วยที่เราถืออยู่แต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะแต่ต้องบอกกันว่าต้องปิดตาด้วยนะครับเนาะปิดตาแล้วหยิบขึ้นมา
อืม
ก็จะไม่สามารถรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร หรืออีกอันนึงคือหยิบแล้วก็ไม่รู้เลยเช่นหยิบแอปเปิลขึ้นมาหลับตาด้วยไม่รู้ว่าข้างในอ่ะคือแอปเปิลที่เราถืออยู่ เนาะ หรืออาจจะเป็นพวกกุญแจรถดินสอปากกาเงี้ยครับคือหยิบ
อืม
เราก็จะไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร
คือเป็นของที่เราใช้ในทุกวันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่สิ่งที่เราแบบเคยจับเคยเจออยู่แล้วเนาะก็คือการรับรู้สัมผัสโดยการใช้มือจับเนี่ยหายไปเลยนะครับ
อืม
อืม ต่อไปก็คือจะมีการเรียกว่า สภาวะที่คนไข้ไม่พูดนะครับแล้วก็ไม่มีการเคลื่อนไหว
ค่ะ
แต่ในช่วงนั้นนะครับเหมือนกับเขายังสามารถจดจำสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับ
อืม
เช่นมีมีคนเดินมาพูดคุยกับเขาอะไรเงี้ยเขายังเข้าใจรับรู้อยู่แต่ไม่สามารถพูดสื่อสารหรือว่า โต้ตอบเคลื่อนไหวไปได้เนาะ
อืม
ถ้าอาการดีขึ้นแล้วครับเขาจะมาบอกเราได้ว่า เขาอะรู้เรื่องนะในสิ่งที่
อืม
คุณ
ที่คุณทำไปในวันนั้น
อ่าใช่เนาะ ต่อไปก็คือ จะมีการลืมเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์หรือว่าการใช้สิ่งของที่เคยใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเช่นเสื้อผ้า พวกปากกงปากกาเนี่ยครับคือจะไม่ จะลืมว่าสิ่งนั้นมันใช้ยังไงเอาไปทำเพื่ออะไรเนาะ
อืม
อืมแล้วก็คนไข้ก็จะมีอาการเกร็งมีความตึงตัวของกล้ามเนื้อที่สูงมากขึ้นนะครับอืมโดย อันนี้ไม่สามารถควบคุมได้ด้วย นะครับอืม
อืม
โอเค อันดับถัดไปนะครับก็คือ เส้นที่สองตัว เอ็ม ซี เอ นะครับ เอ็ม ซี เอ จะเลี้ยงบริเวณทางด้านข้างของสมองแล้วก็ตัวทางด้านในเนาะซึ่งประกอบไปด้วยสมองใหญ่ส่วนทางด้านหน้านะครับสมองใหญ่ส่วนด้านข้าง สมองใหญ่ส่วนขมับ ตัว basal ganglia internal capsule แล้วก็ตัวทาลามัส
ค่ะ
นะครับ ซึ่งถ้าสมองส่วนนี้เสียหายนะครับก็จะส่งผล ต่อคนไข้ก็คือจะมีการอ่อนแรงแล้วก็มีอาการชาครึ่งซีกนะครับ เช่นสมมุติว่าสมองทางด้านซ้ายเสียหายทางด้านขวาก็จะมีอาการชา มีการอ่อนแรงทั้งบริเวณใบหน้าแขนขาลำตัวนะครับทั้งหมดเลย
อืม ค่ะ
นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับ การเพิกเฉยฝั่งตรงข้ามนะครับ โดยการเพิกเฉยเนี่ยมันจะเกิดจากด้านที่เราถนัดด้วยนะครับเช่นสมมติว่าเราถนัดขวา ถนัดขวาใช่ไหมครับอ่า ถ้าเกิดว่ามันเกิดการเสียหายขึ้นนะครับก็จะพบว่า เราจะไม่สามารถมองเห็น ตัว ภาพเนี่ยครับอีกซีกหนึ่งเลยเนาะอย่างตัวอย่างที่เห็นในรูปนาฬิกานี้นะครับจะพบว่า
อืม ค่ะ
ให้รูปวาดรูปนาฬิกาเป็นวงกลมเนาะแต่ว่าคนไข้วาดมาครับแค่ครึ่งเดียวก็คือ ครึ่งขวาอย่างเดียวครึ่งซ้ายไม่ได้วาดเลยแสดงว่าเขามีการเพิกเฉยเพิกเฉยฝั่งทางด้านซ้ายไปหมดเลยทั้งทั้งที่เขาเขียนตัวเลขครบด้วย
อืม ค่ะ
เนาะโอเค ต่อไปนะครับจะมีปัญหาเกี่ยวกับการพูดการสื่อสาร คนไข้สามารถเข้าใจสิ่งที่คนอื่นพูดหมดเลยนะครับแต่ไม่สามารถพูดสื่อสารออกมาได้เป็นคำเป็นประโยคเนาะหรืออีกแบบหนึ่งคือสามารถพูดพูดได้นะครับเป็นประโยคเลยแต่ว่าการเรียงประโยคเนี่ยครับมันจะสลับกันมั่วหมดเลย
อืม ค่ะ อืม
ไม่ไม่สามารถจับใจความได้นะครับ อืม ต่อไปคือจะมีปัญหาเกี่ยวกับการมองเห็นการรับภาพนะครับจะพบว่าคนไข้มีการรับภาพหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าสมองส่วนทางด้านขวาเสียหายการรับภาพทางด้านซ้ายก็จะหายไปนะครับเหมือนที่เราเห็นในรูปเลย
อืม
เนาะแล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการควบคุมกล้ามเนื้อตานะครับ
ค่ะ
ในรูปเราจะให้คนไข้มองตรงไปทางด้านหน้าใช่ไหมครับแต่ว่าจะสังเกตเห็นว่า ตาข้างหนึ่งนะครับจะเฉออกทางด้านข้างมากกว่าเป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อลูกตาไม่สามารถควบคุมได้เนาะ
อืม
แล้วก็อันดับถัดไปที่พบบ่อยเลยก็คือจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเดินนะครับเพราะว่าเพราะว่า มีการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อด้วยนะครับมีอาการชาด้วยทำให้การเดินมีความผิดปกติไป เนาะ
ค่ะ
อืม ทีนี้เส้นเลือดสมองเส้นสุดท้ายนะครับน้องเตยเส้นสุดท้ายตัว พี ซี เอ เนาะส่วนใหญ่จะเลี้ยงทางด้านหลังของสมองนะครับ จะเลี้ยงบริเวณสมองใหญ่ส่วนท้ายทอยนะครับสมองใหญ่ส่วนขมับ
ค่ะ
ตัวแกนสมอง ตัว optic radiation ตัวเส้นประสาทสมองคู่ที่สามแล้วก็ตัวทาลามัสนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่า สมองส่วนนี้เสียหายนะครับเราจะพบว่า คนไข้จะมีการเคลื่อนไหวที่แบบ ไม่ไม่สามารถควบคุมได้แล้วก็ไม่มี เขาเรียกไม่มี pattern ที่ชัดเจน
อืม
เนาะอืมแล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการควบคุมกล้ามเนื้อตากล้ามเนื้อเปลือกตาทุกอย่างเลยเนาะเพราะว่าส่วนนี้จะมีเส้นประสาท คู่ที่สามของของสมองเราเสียหายไปด้วยนะครับก็จะทำให้ไม่สามารถบางคนไม่สามารถแบบปิดตาได้สนิทเนาะแล้วก็ไม่สามารถควบคุมตัวลูกตาให้กรอกซ้ายขวาขึ้นลงได้ตามปกตินะครับอืม
ค่ะ อืม
แล้วก็อันถัดไปนะครับ คนไข้จะมีปัญหาเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวที่รุนแรงมากขึ้นนะครับอันแรกที่เราบอกไปคือมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติใช่ไหมครับแต่ว่าอันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
คือจะรุนแรงกว่าเนาะก็คือจะแบบขยับแบบรุนแรงเร็วและแรงด้วย
อืม
นะครับอืมซึ่งจริงๆแล้วการเคลื่อนไหวแบบนี้จะมีทำให้อันตรายได้ค่อนข้างมากเลยนะครับอาจจะไปกระแทกหรือว่าทำให้ตัวข้อต่อมีการเสียหายเกิดขึ้นได้นะครับ
คือคนไข้ไม่รู้ตัวใช่ไหมคะพี่กา
ใช่ครับอันนี้เขาไม่สามารถควบคุมได้เลยนะครับทั้งทั้งที่แบบอยากควบคุมให้มันช้านิ่งๆก็จะทำได้ยากเนาะอืม
โอ้ อ๋อ อืม
โอเค แล้วก็สมองส่วนนี้เนาะ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลานสายตาค่อนข้างเยอะเลยนะครับขึ้นกับว่ามันโดนบริเวณไหนนะครับ
ค่ะ
อาจจะมีการมองเห็นครึ่งซีกนะครับ เสียหายไปทางซีกซ้ายหมดเลยหรือมองเห็นแค่แนวกลางของภาพนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับ การการเข้าใจ ตัวหนังสือที่เราอ่านนะครับการ เขาเรียกว่าแยกแยะสีเนาะก็คือตามปกติแล้วครับ
อื ม
เวลาเรามองสีเราก็จะรู้ว่าสีเนี้ยคืออะไรสีนี้คือสีเขียวสีนี้คือสีเหลืองแต่ว่าถ้ามีปัญหาคนไข้ไม่สามารถแบบแยกแยะสีได้ว่ามันคือสีอะไร นะครับ
อืม
แล้วก็ จะมีปัญหาเกี่ยวกับความทรงจำเนาะอาจจะมี ลืม ความทรงจำระยะสั้นหรือระยะยาวความทรงจำเก่าความทรงจำใหม่ประมาณนี้
ค่ะ
นะครับ นอกจากนี้เลยนะครับก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับ การเขาเรียกว่าแปลแปลผลแปลความหมายใบหน้าที่เรามองเห็นนะครับก็คือไม่สามารถระบุใบหน้าของคนคนนั้นได้ว่า
อืม
คนไข้เออคนที่เราเจอเนี่ยครับเป็นใคร
อื
ใบหน้าเขา
ม
แบบเนี้ยเขาคือใครเนาะก็คือไม่สามารถแยกแยะระบุได้
อ๋อ ค่ะ
นะครับ ก็หลักๆก็คือเส้นประสาททั้งสามเส้นนี้เนาะจะส่งผลต่ออาการที่เราพูดไปข้างต้นนะครับน้องเตยอ่า
อืมค่ะ
ทีนี้ก็เรื่องที่เราพูดก็ประมาณนี้ นะครับน้องเตย
ค่ะ